สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC คนบ้ารถไฟนะครับ คลิปนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟโพธารามนะ จังหวัดราชบุรีนะครับ ทางด้านหน้าของผมนี้นะครับ เป็นอาคารชั่วคราวนะครับ ที่เคยใช้งานเมื่อช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ตอนนี้ก็ รื้อออกไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็มาพร้อมสายฝนเลยนะ ใช้งานอาคารหลังใหม่แล้วนะครับ อยู่ทางด้านนู้นนะครับ มีห่วงทางสะดวกมาคล้องที่เสาเรียบร้อยนะ ก็ดูจากเวลานะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่น่าจะมีขบวนรถมานะครับ รถเร็วนะครับ ขบวนที่ 171 กรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลกนะ วันนี้ก็ล่าช้าอยู่ 11 นาทีนะครับ ตอนนี้ 16:39 นะ อีกสักครู่ขบวนรถจะมาถึงที่โพธารามนะครับ ไม่ได้จอดนะครับ วิ่งผ่านนะครับ ไปจอดอีกทีก็ราชบุรีนู่นนะครับ 16:47 นะครับ ขบวนรถเร็วที่ 171 มาถึงโพธารามนะครับ QSY 5244 นะครับทำขบวนมานะ ช้าอยู่ 11 นาทีนะครับ ออกต้นทางมา 15:10 นาทีนะ ปลายทางพรุ่งนี้สุไหงโกลกนะครับ 10:10 นาที ก็เดี๋ยวคลิปนี้ ดูกันก่อนนะครับ จะถ่ายได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ที่โพธารามนี้ก็รู้สึก ยังไม่ค่อยเรียบร้อยมากนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ สองรางทาง ตรงกลางนี้นะครับ เป็นรางหลักอยู่นะครับ แสงไฟน่าจะไม่ค่อยพอนะครับ ถ้าเกิด ถึงเวลาตอนมืดๆนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะครับ อีกอย่างวันนี้ผมลืม power bank มาด้วยนะ ในโทรศัพท์มี แบตอยู่ประมาณ 80% นะครับ ตอนนี้นะ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้สักกี่ขบวนนะครับ ขบวนหลังก็จะเป็น 37 และ 45 นะ มาชมกันต่อครับ โอ้โห นั่งเผลอแป๊บเดียวนะครับ <laughs> ขบวนรถมาถึงนี่แล้วนะ 37 และ 45 นะครับ วันนี้ใช้ QSY 5245 ทำขบวน กรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลกประดังเบซานะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งขบวนนะครับที่ไม่จอดโพธารามนะครับ ก็ออกต้นทางมา 16:10 น.นะ ปลายทางพรุ่งนี้นะครับ ที่สถานีรถไฟสุไหงโกลก 10:35 แล้วก็ขบวนที่ 45 นะครับไปแยกขบวนกันที่ชุมทางหาดใหญ่นะ 6:35 น.แล้วก็ถึงที่ปลายทางประดังเบซานะครับ 7:59 18:04 น.นะครับ เดี๋ยวมีรถผิดเวลาเข้ามาจอดหนึ่งขบวนนะ ขบวนธรรมดาที่262นะครับ สวนสนปฏิพัฒน์กรุงเทพหัวลำโพงนะ วันนี้ช้าเยอะเลยนะครับ78ช้าต้นทางนะครับ ออกต้นทางนี่ช้า82เลย ไม่แน่ใจสาเหตุที่ แน่ชัดนะครับ มีคนขึ้นลงอยู่นะ ช้า78นะครับ ก็ ออกต้นทาง 14:45 นะครับ ตามเวลาก็ถึงที่โพธาราม 16:53 ปลายทางกรุงเทพหัวลำโพง 19:10 น.นะ ผิดเวลาไปเยอะเลยนะครับชั่วโมงกว่าเลยนะ มีเสียงมาแล้วนะครับ 18:22 ด่วนพิเศษทักษิณารัตน์ที่31นะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์ชุมทางหาดใหญ่นะครับ QSY 5210 วันนี้วิ่งตามเวลานะครับออกต้นทางมา 16:50 ปลายทางชุมทางหาดใหญ่วันพรุ่งนี้นะครับ 7:05 น.นะ สถานีต่อไปก็ราชบุรีนะครับ มาชมกันต่อนะครับ 19:07 น.ขบวนรถก็ล่าช้าอยู่ประมาณ4 นาทีนะ รถเร็วที่169นะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์ยะลานะครับ แสงสว่างก็พอได้นะครับ อ๋อตอนแรกผมไม่เห็นแสงไฟข้างๆนะ <laughs> มีส่องลงมานะครับ QSY 5235เนี่ยครับสว่างใช้ได้อยู่นะ โอ้โห คนเยอะเลย โอ้เต็มทุกคันเหมือนกันนะ เป็นรถเร็ว1ใน2ขบวนนะครับ169กับ170นะที่จอดที่โพธารามนะ คล้ายๆสถานีรถไฟปากท่อนะ เสียงเบรกครับ169นะครับออกต้นทาง 17:30 ถึงโพธาราม 19:04 น.แล้วก็ ปลายทางยะลาวันพรุ่งนี้นะครับ 11:05 น.นะ โอ้แบตผมก็ใกล้จะหมดแล้วครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวน่าจะ ทิ้งท้ายคลิปนี้กันไปกับขบวนรถเร็วที่169เลยนะครับ เดี๋ยวรอส่ง169นะแล้วก็จะปิดคลิปกันนะครับ รอสินค้านะครับ โหขึ้นสินค้าก็ลำบากนะครับ ต้องยก ลงมาจากหน้าสถานีนะแล้วก็เดินข้ามรางไปนะครับ โอ้มองไม่เห็นนะครับ อยู่ไกลมาก ต่อไปก็เป็นสถานีราชบุรีนะครับที่ขบวนรถจะเข้าจอดนะแล้วก็ปากท่อ เพชรบุรีนะครับ น่าจะเรียบร้อยนะ มีของลงหรือเปล่านะ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ ติดตามคลิปของช่องสเตชันคนบ้ารถไฟอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวรอให้ผ่านช่วงสุดสัปดาห์วันหยุดยาวนี้ไปก่อนนะครับก็เดี๋ยวอาจจะมี การเดินทางอีกหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันอีกทีนะครับว่าผมจะเดินทางไปที่ไหนนะครับก็ยังไม่ได้ ฟันธงนะ <laughs> ว่าจะไปจุดหมายที่ใดนะครับ169ได้เวลาออกนะครับ ช่วงสุดสัปดาห์นี้เป็นวันหยุดยาวเลยนะครับเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารเลยนะ4วันนะ ผู้โดยสารน่าจะใช้บริการกันเยอะนะครับ ครับส่งรถเร็ว169เดินทางสู่จุดหมายอย่างปลอดภัยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผ่านพ้นไปเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสก็พบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ